กบมารับมากเดียว
จริงแล้วผมอยากให้ทางเด็กมัธยมเนี่ยปีนี้และดูแลนะผู้สูง
จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับมูลนิธิพระดาบสและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรม พระดาบสมินิมาราธอน 2023 เดินวิ่งเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ นายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกปภัณศักดิ์ สายแจ้ง รองหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิพระดาบส รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรม เดินวิ่งเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระดาบสมินิมาราธอน 2023 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรม พระดาบสมินิมาราธอน 2023 ในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม 2566 ณ มูลนิธิพระดาบสสมุทรปราการ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีวัตถุประสงค์ของการจัดเพื่อเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระองค์ทรงพระราชทานกำเนิดโครงการพระดาบส เพื่อระดมทุนนำรายได้จากการจัดงานมอบให้ มูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนลูกพระดาบสให้มีสภาพคล่องในการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและสร้างอาชีพ เพื่อเป็นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล โดยใช้กีฬาวิ่งบนถนนเป็นสื่อและเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเดินวิ่ง รูปแบบของการรับสมัครจะประกอบไปด้วย 3 รูปแบบ คือประเภทเดินวิ่งระยะทาง 5 กิโลเมตร ฟันรัน ประเภทเดินวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร มินิมาราธอน ประเภทเดินเฉลิมพระเกียรติระยะทาง 2 กิโลเมตร ขอเชิญนักวิ่งหรือผู้สนใจสามารถสมัครออนไลน์บนเว็บไซต์ www.joganjoy.com โทร 02 721 6008 9
ต่อไปเป็น สาขาสมุทรปราการครับ
098 824 1317 หรือที่มูลนิธิพระดาบสโทร 02 282 7000
มาร่วมถ่ายภาพสยามบรมราชกุมารี และ ระดม
ทุนมอบให้มูลนิธิพระดาบส